ส่องเลขใบ cert จี เอ ของแหวนคุณผู้ชายนะคะ เลขใบ cert จี เอ เพชรหนึ่งสี่สามเก้าเจ็ดศูนย์แปดหกหกแปดค่ะ อันนี้ของคุณผู้หญิงนะคะ เลขใบ cert นะคะเจ็ดสี่ห้าแปดห้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งหกค่ะ ใบ cert จี เอ จะเป็นของคุณผู้ชายนะคะ ใบเดียวนะคะ ส่วนของคุณผู้หญิงจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็จะได้ใบรับประกันร้านสองใบค่ะ